อาจจะไปเคาน์ดาวน์ แต่เราจะนั่งอยู่เคาน์เตอร์ น่ะ เนี่ยคือเหตุผลนะ คือจุดพลุกันไง แต่ว่ามีบางคนเขาไม่ชอบไงเนี่ย มะลิไง สุนัขทุกตัวน่าจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะ ก็คือกลัวเสียงพลุ เนี่ย เห็นไหม ทั้งคืนนะลิเอ้ย ดูละ หนูกลัวอะไรลูก ไม่ต้องกลัวลูก แม่อยู่ตรงนี้ลูกเอ้ยเนี่ย สงสารน่ะ แล้วก็ต้องเข้าใจนะว่าวันนี้วันสิ้นปีอ่ะ ใครๆก็จุดพลุกันไง แต่อันนี้แบบ เด็กๆเราเขาไม่เข้าใจไงเขากลัว โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวโอ้ยไม่ต้องกลัวโอ้ยไม่ต้องกลัวโอ้ยเหยียบตีนแม่โอ้ยลิเอ้ยเหยียบตีนแม่โอ้ย เดี๋ยวเอาตีนเหยียบก็โอ้ยเหยียบตีนเหยียบตีนเหยียบตีน สงสารจังเลยอะลูกเละ เฝ้ากันทั้งคืนเลยดูแล ดูดินั่งโอ้โหเบียดแบบ เบียดแบบจริงๆจังๆเลยอะ จริงๆจังเลยอะ